ดูผลลัพธ์ เนี่ยจอไม่มีตำหนิไม่มีรอยร้าวเลยนะครับ การันตีคุณภาพ
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn.
นี่คือค้อนนะครับค้อน ดูผลลัพธ์ เนี่ยจอไม่มีตำหนิไม่มีรอยร้าวเลยนะครับ การันตีคุณภาพ นี่คือค้อนนะครับ เอาค้อนทุบแล้วเมื่อกี้นะ
สวัสดีครับลูกค้าทุกคนที่ซื้อฟิล์มไฮโดรเจลจากทางร้าน สิ่งที่จะได้รับก็คือชุดน้ำยาทำความสะอาดนะครับ ที่รีดฟิล์มไฮโดรเจล แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือฟิล์มไฮโดรเจลนะครับ เราตัดตรงรุ่นนะครับ ลูกค้าสั่งรุ่นไหนเราก็ส่งให้รุ่นนั้นเลยนะครับ อย่างแรกเลยก่อนจะติดนะครับ ให้เราฉีกซองสีเหลืองนะครับ เป็นชุดน้ำยาทำความสะอาด ฉีกออกมาภายในซองก็จะมี สาม ชิ้นนะครับ มีน้ำยาชุบแอลกอฮอล์ผ้าไมโครไฟเบอร์ แล้วก็สติกเกอร์ดูดฝุ่นนะครับ ให้เราแกะน้ำยาชุบแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเช็ดกระจกให้สะอาดนะครับ ค่อยๆเช็ดนะครับ ให้มันทั่วเลย พอเช็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เอาผ้าไมโครไฟเบอร์มาเช็ดต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำความสะอาดที่เราเช็ดน้ำยาแอลกอฮอล์เมื่อกี้นะครับ สำหรับขั้นตอนนี้ถ้าเราเช็ดสะอาดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้สติกเกอร์แล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่เช็ดแล้วมันยังมีเศษฝุ่นนะครับ ก็ให้เอาสติกเกอร์ ดึงแผ่นใหญ่สุดนะครับออกมา แล้วก็แตะบนหน้าจอเบาๆนะครับ อย่าแตะนานนะครับ แตะเบาๆ ค่อยๆแตะค่อยๆแตะ แตะเฉพาะจุดที่มีฝุ่นติดอยู่นะครับ โอเค ถ้าเราคิดว่ามันสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ค่อยๆแกะฟิล์มไฮโดรเจล ผมแนะนำนะครับ ให้แกะ จากด้านข้างนะครับ จากด้านข้างค่อยๆแกะนะครับ ระวังนะครับ มันมีอยู่สองท่อน ค่อยๆแกะ ค่อยๆแกะช้าๆนะครับ จับได้เลยนะครับ ตอนนี้จับได้เลย พอจับแล้วนะครับ ก็ค่อยๆวางบนหน้าจอ วางช้าๆนะครับ ดูให้มันตรง ถ้าวางไม่ตรงก็ดึงออกมาก่อนได้นะครับ แต่ ดึงช้าๆนะครับ อ่า ตัวฟิล์มก็จะค่อยๆติดนะครับ ถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็ให้เอาที่รีดฟิล์มไฮโดรเจลมารีดรีดรีดให้มันเรียบ ค่อยๆรีด ค่อยๆรีดนะครับ ค่อยๆรีดนะครับ ค่อยๆรีดช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ พอรีดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ดึงฟิล์มไฮโดรเจลจากข้างบนก่อนนะครับ ดึงชั้นล่างสุดมันจะแบ่งเป็นสามชั้นนะครับ ข้างล่างสุดเลย แบ่งออกมาเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาที่รีดรีดไปเลยนะครับ เรียบร้อย ข้างล่างเหมือนกันนะครับ ชั้นล่างสุดเหมือนกัน ดึง ขั้นตอนนี้ผมแนะนำให้ดึงเลยจากจุดตัดตรงกลางก่อนนะครับ แล้วก็รูดไปเลยนะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเป็นฟองอากาศตรงกลางระหว่างจุดตัดนะครับ ตรงไหนที่ยังมีฟองอากาศก็พยายามรีดๆให้มันเนียบนะครับ พอรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ดึงพลาสติกชั้นบนสุด ดึงออกไปเลยนะครับ แค่นี้นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ง่ายๆนะครับ ภายใน สาม นาทีก็เสร็จ